ไม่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 เอาล็อก เวนเอ้ย สวัสดีอุ้ย มึงจริงปะเนี่ยจริงปะปลดล็อกประตู อุ้ย อุ้ย กัปตัน เอ้าอยู่นี่นึกว่าหายมาเถอะเพื่อนออกไปจากที่นี่กัน เฮ้ยผมไม่รู้ว่าโทนี่อยู่ที่ไหนอย่าบอกนะเฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับเกมที่ชื่อว่า Rewind or Die นะครับ part นี้เป็น part ที่ 4 แล้วนะครับไป ดูกันต่อนะครับ ผมหลุดเข้ามา อยู่ในห้องนี้นะครับผมมีช่อง ไปต่อ ช่องระบายอากาศ เฮ้ย อะไรแวววาวใครวะเนี่ย Security เหรอ กุญแจ อุ้ย ห้องโกดังชั้นบน ปืนของฉัน แอรอนซ่อนรหัสโค้ดใหม่ในล็อกเกอร์ของเขาแต่ มันเผาเขา ไอ้เวรนั่นเผาเขาทั้งเป็น แอรอนน่าจะมีกุญแจอยู่ที่ตัวเขาตอนที่ฉัน หากุญแจล็อกเกอร์ เอาปืนของฉันแล้วจบเรื่องนี้ซะ โอ้แล้วเขาก็ตาย เราได้อะไรมากุญแจอันเล็ก โอเค Security เหลือครึ่งตัว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย คนยังไม่ตาย โอ้โห สดๆมึงนี่แม่ง โรคจิตชัดๆ ไปต่อ ห้องนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย ปฏิทินเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงหมา เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอันนี้อะไรวะเนี่ยมันคือลูกตามันดูเหมือนมีเชื้อโรคโอ้โห นี่อะไร power pack คืออะไรวะ แบตเตอรี่ที่ถอดออกได้ชาร์จเต็มแล้วกุญแจอันเล็กแล้วเราก็มีชะแลงนะครับซึ่งผมยังไม่รู้เลยเอาไปใช้ตรงไหน มีรูทะลุมา รูทะลุมา ไปได้ปะเนี่ย ปีนไม่ได้ ไป ไม้กั้น เฮ้ยคุณว่ะ shower อ๋อห้องนี้นี่เองโอเค เฮ้ยล็อกเกอร์นี้ป่ะวะ อันนี้ล็อก แอรอน เป็นล็อกเกอร์อันนี้หรือเปล่า น้องหมายังอยู่ งัดได้ไหมเนี่ย ชะแลงงัดได้ปะไม่ได้ ไม่มีอะไรใช้ได้เลย ดูข้างนอกต่อ ตรงนี้มี ที่ใส่รหัสแต่ว่าเราไม่รู้รหัสนะครับ เรายังไม่รู้รหัสเลย นี่ก็ล็อก electric ด้วย ดูข้างล่างก่อน ผมต้อง ดูว่า ชะแลงมัน ใช้ตรงไหนนะครับ ห้องตรงนี้ ไอ้นี่มันห้องที่มันอยู่เมื่อกี้ป่าวะ ก่อนนะ เปิดไม่ได้อยู่ดี อ่ะ ดูฝั่งนี้ดิ
Where the hell have you been?
นายหายไปไหนมาวะ
I thought you'd forgotten about me.
ฉันคิดว่านายลืมฉันไปแล้ว โธ่ไม่ลืมสิเพื่อน แป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องเอาวาล์วอะ ต้องดับไฟ รอแป๊บนึงเพื่อน ไอ้ตรงนี้ใส่แบตเตอรี่แน่นอนใส่เข้าไป ออกมาแล้ว
Thanks, Tony.
ขอบใจมากโท นี่
I thought I was a goner for sure.
ฉันคิดว่าฉันตายแล้วแน่ๆมาเถอะ
Let's get the fuck out.
ออกไปจากที่นี่กัน
Cap, you're in no state to be doing anything like that.
กัปตัน นายอยู่ในภาวะ ที่ทำอะไรแบบนั้นไม่ได้
Go find somewhere to hide.
ไปหาที่ซ่อน
I'll take care of this fucking psychopath.
ฉันจะไปจัดการไอ้โรคจิตนี่เอง
<sighs>
ฮ่าตกลง
Okay, just let me catch my breath.
ขอฉันพักหายใจก่อน จากนั้นฉันจะหาที่ซ่อนตัว
I'll find somewhere to lay low.
โอเค ไหนดูที่ข้างในห้องมีอะไร แฉลงวะเนี่ย นั่นแหละ กุญแจอะไรวะ กุญแจล็อกเกอร์โอเค รอก่อนนะเพื่อน ได้กุญแจล็อกเกอร์แล้ว มารอบนี้มึง โดนแน่นอน ของแท้ เปิด ไหนล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ รหัสใหม่ห้องโกดังชั้นบนตามคำขอของฝ่ายบริหาร รหัสประตูห้องโกดังมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเพื่อหยุดพนักงานที่ไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้ามาและงีบหลับที่นั่นเหลือเชื่อยังไงก็ตามรหัสจะเป็น3591โปรดอย่าเอารหัสใหม่นี้ให้กับหลุยส์จากแอรอน 3591และใน ล็อกเกอร์นี้มีรหัสโอเค3591หลุยนี่น่าสงสัยนะเนี่ย หรือว่ามันเป็น ไอ้ฆาตกรปะวะ3591โอเค เปิดล็อก มีอะไรบ้างในนี้ ทางเชื่อมใช่ไหม ทางมัน ชอบกล แปลกๆชอบกลหลุยส์ วูสเอีย1997เฮ้ยหลุยนี่เปล่าที่ชอบมาแอบหลับมึงได้หลับยาวเลยทีนี้หลุย มีแต่ที่แขวน เนื้อสด แดงเถือกเลยแถวนี้ ไม่มีของอะไร มีแล้ววะ กุญแจนี้ใช่ไหมเปิด นั่นแหละ
This still works.
กระสุน circuit breaker ด้วย มา มีปืนมาแล้ว circuit breaker Heavy Machine Machine ข้างล่างเหรอ มีอะไรอีกในนี้ มาสิมึง รอบนี้กูไม่หนี เพราะกูมีของดี
No, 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 no.
ไม่ เอาล็อก เวนเอ้ย สวัสดีอุ้ย มึง จริงปะเนี่ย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  จริงปะเนี่ย มึงวิ่ง นี่มึง วิ่งหนีเลยมึง โดนไป5 เม็ด เฮ้ยเบลอเหรอ ไหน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  ไหนไหนนี่นี่ นี่วิ่งหนีวิ่งหนีก่อน นี่ นี่ เบลออีกแล้วกูเบลออีกแล้วเบลออีกแล้ว มันใช้อะไรวะ อย่า มาที่แคบมา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง reload เสือกมา reload อะไรตอนนี้ reload อะไรตอนนี้ ยิง ยิงก่อน ยิง reload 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 เร็ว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  เร็วเร็วเร็ววิ่งหนี ไหน มึง ดูเหมือนเจ้าหมูน้อยนี่จะไปต่อไม่ได้ นอนแอ้งแม้งเลยมึง ซ้ำอีกหนึ่งดอก เปิด ปิด นั่นแหละ ดูสิ ผมว่าแม่งไม่น่าตาย แน่ๆเลย ตามพล็อต อันนี้เอามาใส่ตรงนี้ป่าวะ Circuit Breaker นี่ไง ใส่ไป มับเข้าให้ มีอะไรออกมา Security Card ตัวปลดล็อกแน่เลย นี่ไง ไป ข้างบน มา ใช้เลย นี่แหละ ดูสิ ปลดล็อกประตู มา น่าจะหมดแล้วนะครับ ดูดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ย บังคับเหรอ อย่า อย่า มึงอย่า กูเอาแฉลงทิ่ม เอาแฉลงทิ่ม เรียบร้อยมึง และไม่ต้องลุกอีกนะมึงอ่ะ เป็นหมูบดเรียบร้อย อวสานเลยทีนี้มึง มา ช่วยเพื่อนก่อน กัปตัน เอ้า กัปตัน หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย กัปตันหาย กัปตันไปไหน อะไรวะ กัปตัน กัปตัน หายไปไหน ห้องเชือดอันนี้นี่เอง ผิด นี่อะไรวะ เทป
<sighs> November 29th. Interview with Video to Go star was less than helpful.
เอ๊ะ
Something's going on in there,
นี่มันม้วนเทป ของ
and I'm going to find out what.
นักข่าวคนนั้นนี่ อุ้ย
Better head back to the office.
แซม ล็อกเกอร์แซมไม่มีอะไร พวกนี้ตายหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้า เดี๋ยว กัปตันไปไหน เพื่อนหาย
Cap.
กัปตัน เอ้าอยู่นี่
Come on, man.
นึกว่าหาย
Let's get out of here.
มาเถอะเพื่อน ออกไปจากที่นี่กัน
Roger that.
รับทราบ ไปกันเถอะ เฮ้ย โอ้ ตกใจ 2-3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เฮ้ย ยังไม่จบ
Today is November 30th,
วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 1997 เวลา
1997. Time
บ่ายโมง 25
13:25. I'm Detective Harry Johnson.
ผมนักสืบแฮร์รี่ จอห์น สัน
With me is Detective Brian Davis.
และที่อยู่กับ ผมคือนักสืบไบรอัน เดวิส
Sitting with us is
และที่นั่งอยู่กับเราคือคีธวิลเลียม เอ้า
Williams.
คีธมาทำอะไรวะ
Okay,
เอาล่ะ เราจะเริ่มการสัมภาษณ์นี้โดย
we'll start by
เอ้า ทุบโต๊ะทำไม
Listen, I've told you everything I know.
นี่ฟังนะ ผมบอกคุณทุกอย่างที่ผมรู้ ไปแล้ว
I got a call from Tony claiming someone smashed the shop window.
ผมได้รับ โทรศัพท์จากโทนี่ที่บอกว่ามีบางคนทุบกระจกหน้า ร้าน
I left the house and got to the shop around 10 p.m.
ผมออกจากบ้าน แล้วมาถึงที่ร้านประมาณ 4 ทุ่ม
Tony wasn't there.
โทนี่ไม่ได้อยู่ที่นั่นและร้านก็ถูกทิ้ง
The shop was trashed. I saw the blood and the guy's body at the back of the shop
ผมเห็นเลือดและศพคน อยู่ที่ด้านหลังร้าน และผมก็โทรหาพวกคุณ
and called you guys. The last time.
เป็นครั้งสุดท้าย
I don't
ผม ไม่รู้ว่าโทนี่อยู่ที่ไหน
know where Tony is.
อย่าบอกนะ เฮ้ย คีธมึงนี่เอง แม่งพีคจัด ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Rewind or Die นะฮะ เรื่องราวของชายหนุ่มที่ทำงานกะดึก จนไปเจอกับฆาตกรที่ไล่ล่า เพื่อจะเอาไปฆ่าในโรงฆ่าสัตว์ บทสรุปนั่นก็คือ เจ้าของร้านของเรานะฮะ เป็นฆาตกรนั่นเองนะครับผม เอาละครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนชอบเกมระทึกขวัญแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง TMCGS ด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย